ค่ะวันนี้ก็จะพามาเย็บปลอกหมอนแบบง่ายๆ ประหยัดผ้า หมอนของเราใบเล็กนะคะใบไม่ใหญ่นะประมาณ เก้านิ้ว ยาวเก้านิ้ว ใบเล็กๆความกว้าง ความกว้างความกว้างก็จะประมาณสิบหกนิ้ว ใบเล็กๆน่ารักน่ารักนี่ตัดผ้ามาแล้วค่ะ ความยาวความกว้างไม่ต่างกันมาก สิบเจ็ดสิบแปดเผื่อระบายเรียบร้อย หรือไม่เราก็ทำอย่างนี้เลยนะเราวัดอย่างนี้ก็ได้อย่างเงี้ยเผื่อเย็บแล้วประมาณเซนข้างละเซนเนี่ยนี่เราเผื่อระบายเผื่อเราเย็บระบายอ่ะมา แล้วก็เก็บริม เก็บริมฝั่งระบายก่อน พับเล็บตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ พับเล็กๆตามที่เราต้องการ ตามที่เราต้องการได้เลยแล้วก็มาฝั่งนี้ นี่เราพับริมสองข้างแล้ว ทีนี้เรามาวัดความยาว ความยาวระบายเราจะเอาประมาณไหนแต่อันนี้ของเราเอาระบายเราเอาอยู่ที่ สองนิ้ว ระบายเราเอาที่สองนิ้วอันนี้ก็วัดสองนิ้ว ฝั่งนี้ด้วยนะคะฝั่งนี้ก็สองนิ้ว นี่เราวัดสองนิ้วแล้วเนาะ จะบีบเอาเข็มเราเนี่ยไว้ตรงนี้เลยไว้ตรงที่เราวัดวัดวัดสองนิ้วแล้วก็ตั้งตั้งตั้งตรงตั้งตั้งริมไว้ใส่ยางประมาณเซนนึง เสร็จแล้วก็ดูด้วยสายตา เสร็จแล้วก็ดูด้วยสายตาเลย ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ที่ตรงรอยที่เรามาร์กเอาไว้ เราดูตามระดับ ดูด้วยสายตาเท่ากัน ถ้าอย่างนี้แล้ว เนี่ยค่ะถ้าอย่างนี้แล้วนี่ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เนาะนี่เราจะไปใส่ยาง ส่วนยางนี้ก็หมอนเราใบเล็ก ก็ดูตามขนาดหมอนของเราอันนี้หมอนเราเล็กนี่เราตัดไปที่ห้าห้านิ้วทีนี้เรามาสอดเลย สอดยางเลย อ่าไม่ถูกไม่ถูกรู แจไม่ถูกรู ติดเดี๋ยวเดี๋ยวแกะทางนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเราไป ง่ายๆค่ะง่ายๆสำหรับแล้วที่ผ้าแบบผ้าเศษเหลือน้อยอะไรเงี้ยเราทำผ้าเศษเราเหลือเหลือไม่เยอะอะไรเงี้ยเราก็ทำแบบง่ายๆแต่ออกมาน่ารัก เวลาไปซักไปถอดถอดไปซักอะไรเงี้ยก็ถอดง่ายค่ะถอดง่ายใส่ง่ายนี่เสร็จพอได้อย่างนี้เสร็จเนี่ยก็อย่างนี้เลยเย็บเลย นี่ยางนี่เราล้มมาทางล้มเข้ามาในทาง ตัวหมอนนะไม่ไม่ลงออกไปทางระบายนะล้มออกมาทางข้างในหมอน ล้มออกมาข้างในล้มมาข้างใน อันนี้ก็ล้มเข้าไป นี่ก็ฝนตกไปพี่น้อง จึงสีแดงออกตั้งแต่เช้าตกตั้งแต่เช้านี่เสร็จแล้วเราก็ไปไปมุ้ง เรียบร้อย ปลอกหมอนทรงลูกอมทรงลูกอม เสร็จแล้วปลอกหมอนทรงลูกอมเราเนี่ยเสร็จแล้วเราก็ใส่เลย อืม ยางเราต้องใส่ให้มันหลวมๆหน่อยพอดีพอดีถ้ามันพอดีเกินไปเราก็จะใส่ยาก ค่อยไล่ไล่มา ไล่มาไล่มาไล่มาแต่ตรงนี้ เสร็จแล้วค่ะ ปลอกหมอนทรงลูกอมของเรา